เชิญชวนทุกท่านนะครับทั้งเป็นคนไทยคนจีนนะครับมาช่วยดูงานนี้นะครับแล้วก็มาช่วยซื้อของไทยเยอะๆฮะเพราะท่านทดลองใช้ของไทยแล้วจะติดใจนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารผลไม้หรือว่านวดแผนหรือว่าชกมวยนะครับผมเชื่อว่าคนจีนคนไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งนะครับการเข้ามาได้ใช้ของไทยเนี่ยก็จะชอบแล้วก็เข้ามาเป็นลูกค้าประจำของของสินค้าไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขณะนี้นะคะ เย็นจือกำลังอยู่ในงานมหกรรมสินค้านำเข้านานาชาติจีน หรืองาน CIIE ครั้งที่ เจ็ด ที่กำลังจัดขึ้นที่นครเซี่ยงไฮ้ค่ะ ปีนี้นะคะ งาน CIIE ยังคงดึงดูดผู้ประกอบการ องค์กรทางการค้า คณะผู้จัดซื้อและหน่วยงานทางการต่างๆ จากทั่วโลกมาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ และประเทศไทยก็ได้ร่วมงานติดต่อกันมาเป็นปีที่ เจ็ด แล้วเย็นจือจะพาทุกท่านไปดูกันว่า ปีนี้ประเทศไทยได้นำเสนอสินค้า และมีจุดไฮไลท์อะไรกันบ้างค่ะ
ธีมหลักของงาน CIIE ปีนี้คือ ยุคสมัยใหม่ แบ่งปันอนาคตร่วมกัน ในฐานะเป็นงานนำเข้านานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก งาน CIIE ไม่เพียงแต่เป็นเวทีสำคัญสำหรับแสดงผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีคุณภาพสูงของประเทศต่างๆ อีกทั้งยังเป็นแพลตฟอร์มในการส่งเสริมการเปิดกว้างและนวัตกรรม พื้นที่จัดแสดงสินค้าในงานปีนี้มีมากกว่า สี่แสนสองหมื่น ตารางเมตร มี หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ประเทศ เขตแคว้นและองค์กรระหว่างประเทศเข้าร่วม โดยประเทศไทยในปีนี้มีผู้ประกอบการมากกว่า แปดสิบ รายเข้าร่วมงาน ครอบคลุมหลากหลายสาขา อย่างเช่น อาหาร การท่องเที่ยว อัญมณี ภาพยนตร์ ผลิตภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อม ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ เป็นต้น โดยนำเสนอสินค้าและบริการที่มีเอกลักษณ์ของไทย เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมานายพิชัยนริพพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไทย ได้ร่วมพิธีเปิดพาวิเลียนไทย พร้อมให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
CIIE เนี่ยเป็นงานที่ประเทศจีนเนี่ยต้องการจัดเพื่อให้แสดงให้เห็นว่าเขาเปิดกว้างสำหรับทุกประเทศให้เข้ามาขายของประเทศไทยเลยก็ถือว่าถือโอกาสนี้ในการเข้ามาขายของนะครับมี แปดสิบ ร้านค้านะครับที่เข้ามาวันนี้มาเปิดบูธแรกนะครับแล้วก็มีทั้งเรื่องอาหารเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะครับมีทั้งนวดมีทั้งมวยนะฮะเชื่อว่าเราน่าจะขายของได้เยอะนะครับปัจจุบันเนี่ยประเทศจีนเนี่ยก็มีการลงทุนในประเทศไทยสูงที่สุดนะครับก็หวังว่าจะเข้ามาลงทุนมากขึ้นการค้าการลงทุนระหว่างไทยกับจีนเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในความรู้สึกของคนไทยคนจีนเนี่ยความรู้สึกที่ผูกพันกันเยอะนะครับโดยเฉพาะปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีครบรอบห้าสิบปีของไทยกับจีนนะครับ ผมว่าความรู้สึกเนี่ยมันมันเกินกว่าการค้าหรือการลงทุนความรู้สึกรักใคร่กันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมว่า ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันจะนำมาสู่การค้าที่ดีการความสัมพันธ์ที่ดีต่อไปในอนาคต ผมเชื่อว่า ไทยกับจีนเนี่ยจะต้องก้าวหน้าไปด้วยกันในอนาคตอย่างแน่นอนครับเชิญชวนทุกท่านนะครับทั้งเป็นคนไทยคนจีนนะครับมาช่วยดูงานนี้นะครับแล้วก็มาช่วยซื้อของไทยเยอะๆฮะเพราะท่านทดลองใช้ของไทยแล้วจะติดใจนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารผลไม้หรือว่านวดแผนหรือว่าชกมวยนะครับผมเชื่อว่า คนจีนคนไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งนะครับการเข้ามาได้ใช้ของไทยเนี่ยก็จะชอบแล้วก็เข้ามาเป็นลูกค้าประจำของของสินค้าไทย
ข้าวพรีเมียมของไทยเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ไฮไลท์ที่ประเทศไทยนำเสนอในงาน ซี ไอ ไอ อี ปีนี้ ทั้งนี้กรมการข้าวของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังมุ่งการโปรโมทข้าวคุณภาพสูงเหล่านี้เข้าสู่ตลาดจีน พร้อมกับการเชื่อมโยงลักษณะเด่นของข้าวไทยกับการท่องเที่ยวและแหล่งผลิตข้าว ส่งเสริมการพัฒนาควบคู่กันระหว่างภาคการเกษตรและการท่องเที่ยวของไทย
กรมการข้าวเนี่ยหลักๆเราทำหน้าที่เรื่องผลิตผลิตพันธุ์ดีๆกระจายพันธุ์หลากหลายแบบมี story ของเรื่องพันธุ์การวิจัยพันธุ์ดีๆการผลิตพันธุ์ดีๆแล้วก็ขยายให้เกษตรกรได้ไปปลูกในเรื่องการค้าการขายเราทำงานร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ไปจับมือกับประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนที่นำเข้าข้าวเยอะเนี่ยเราก็เลยวันนี้พาข้าวมาหลากหลายแบบมาโปรโมทให้คนจีนได้รู้จักครับเราพาข้าวมาห้าชนิด
ค่ะ
ข้าวเฉพาะทางเขาเรียกว่าข้าว จี ไอ ข้าวเฉพาะถิ่นนะครับข้าว
ค่ะ
จี ไอ ที่กรมการข้าวมุ่งเน้นเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบสามตัวทั่วประเทศแต่วันนี้เราพามาสามตัวอีกสองตัวจะเป็นเรื่องข้าวเพื่อโภชนาการข้าวเพื่อสุขภาพอันนี้คือข้าวไร่ดอกข่าอยู่ที่จังหวัดพังงา
ค่ะ ค่ะ
ทางใต้ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวจะรู้จักเนี่ยจะรู้จักพังงาว่าเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วก็ไปทานข้าวได้เบายอดม่วงอยู่ทางจังหวัดตรังนะครับแล้วก็เป็นข้าวเหนียวเขาวงอยู่ที่กาฬสินธุ์สังเกตได้ว่าข้าวไทยวันนี้ที่พามานอกเหนือจากข้าวหอมมะลิเนี่ยเรามาจากห้าแบบห้าจังหวัดห้าพื้นถิ่นเลยเพื่ออยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไปเที่ยวจังหวัดต่างๆของไทย
ค่ะ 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 ค่ะ
ไปเที่ยวแล้วไปทานข้าวอันนี้ในพื้นที่เลยเป็นเรื่องพื้นถิ่นเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเราจะตีคู่กันไปในเรื่องโภชนาการเรื่องการทานอาหารที่ดีข้าวใหม่ๆแปลกๆร่วมไปกับการท่องเที่ยวด้วยจับคู่กัน
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วคือปีหลังๆนี้นักท่องเที่ยวจีนนะเขาก็เน้นท่องเที่ยวเชิงบำรุงสุขภาพมากนักท่องเที่ยวไปที่จังหวัดต่างๆที่จะผลิตข้าวแบบข้าวพันธุ์ใหม่ตังนี้เขาก็จะสามารถไปลองชิมอาจจะซื้อมาซื้อกลับมาด้วยซื้อซื้อฝากเพื่อนด้วยค่ะ
ครับ ได้ ซื้อฝากเพื่อนได้ครับข้าวพวกนี้มี story เป็นพื้นถิ่นพื้นเที่ยวอย่างที่ผมบอกแล้วมุ่งเน้นเรื่องสุขภาพที่ตรงกับนักท่องเที่ยวจีนเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างเน้นเรื่องเส้นประสาทบำรุงประสาทบำรุงหัวใจไปถึงเรื่องภูมิคุ้มกันต่างๆครับ
ค่ะ
นอกเหนืออันนี้เขาเรียกเพื่อบริโภคทานก่อนพอทานเสร็จแพคเกจจิ้งสวยงามแล้วแปรรูปเป็นเรื่องอื่นๆนะครับข้าวนอกจากสีแล้วมันได้กากได้รำก็มาสกัดเป็นน้ำมันเป็นอะไรเป็นเป็นสบู่เป็นแชมพูนะครับเป็นยาดมเป็นลิปสติกอะไรเงี้ยครับครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นการต่อยอดไม่ใช่แค่ข้าวทานแต่ข้าวเพื่ออุปโภคบริโภคครบหมดเลย
ค่ะ อ๋อ
อาหารไทยเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคชาวจีนอย่างกว้างขวาง ปีนี้กระทรวงพาณิชย์ได้เชิญร้านอาหารไทยที่มีตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็กของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หรือ ดี ไอ ที พี มาร่วมงานด้วย นำเสนอข้าวคุณภาพสูงและอาหารไทยเลิศรสแก่ผู้ที่มาร่วมงาน ซี ไอ ไอ อี
โดยทางร้าน Hidden Thai Bistro ของเราเนี่ยค่ะก็จะรับทำหน้าที่ในการสาธิตการทำอาหารไทยค่ะแล้วก็หุงข้าวไทยเพื่อที่จะมาโปรโมทข้าวไทยในงานนี้ด้วยให้คนที่มาเดินงานเนี่ยได้ชิมอาหารไทยในแบบต่างๆกับข้าวไทยอะค่ะพอได้มาเจอคนจีนที่มาลองชิมอาหารอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะรู้ว่าเออคนจีนเขามีความสนใจในอาหารไทยมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องปรุงต่างๆที่เราเอามาสาธิตเขาก็จะแบบอันนี้อะไรทานได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกว่าอืมคนจีนที่นี่เขาก็ค่อนข้างที่จะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะสนใจอาหารไทยมากๆค่ะพอมาแล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียกันอะไรเงี้ยค่ะก็บูธไทยค่อนข้าง
สนใจ ค่ะ อืม
popular มากถ้าดูในแบบโซเชียลมีเดียเสี่ยวหงชูอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบว่ามาบูธไทยนะมีอาหารอร่อยนะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ
ต้องคิดว่าก็เป็นโอกาสดีสำหรับร้านอาหารไทยอย่างเช่นงานเนี้ยเราก็ได้รู้จักข้าวสายพันธุ์ใหม่ๆมากขึ้น
ค่ะ
ว่าตัวไหนอร่อยคุณภาพดีแล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ที่ร้านได้ด้วยแล้วก็เป็นผลดีกับผู้ประกอบการไทยด้วยที่ได้มาโชว์
อืม อืม
ของของไทยว่ามีคุณภาพอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ในฐานะเป็นกลุ่มบริษัทชั้นนำของไทยนะคะเครือเจริญโภคภัณฑ์ก็ได้ร่วมงาน ซี ไอ อี เป็นปีที่เจ็ดแล้วปีนี้ทางบริษัทได้นำมาเสนอสินค้าที่มีคุณภาพสูงและหลากหลายชนิดนะคะและเดี๋ยวคุณยีฟจากเครือเจริญโภคภัณฑ์จะมาแนะนำว่ามีสินค้าที่น่าสนใจอะไรกันบ้างค่ะ
สำหรับเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะ เราเข้าร่วมกับทาง ซี ไอ ไอ อี ทุกปีค่ะ โดยปีนี้เป็นปีที่
ค่ะ
เจ็ด แล้วที่เราเข้าร่วม
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยเราจะเน้นย้ำไปที่การนำ product เดิมๆที่เป็นที่รู้จักเนี่ยมันจัดแสดงในงานรวมถึง product ใหม่ๆ ที่เราต้องการให้เป็นที่รู้จัก เราจะมีการจัดแสดงและจัดชิม เพื่อเป็นโอกาสให้ลูกค้าของเราเนี่ยได้มารู้จักกับสินค้าใหม่ๆของเรา
ค่ะ ค่ะ
และนอกจากนี้เรายังใช้โอกาสนี้ในการเจาะกลุ่มตลาดใหม่ๆ เพื่อที่จะขยายตลาดสินค้าของเราเนี่ยเข้าสู่ประเทศจีนค่ะ
อ๋อค่ะ
บูธใหญ่ที่เด่นสุดนะคะ จะเป็นบูธทุเรียน ซี พี Fresh ค่ะโดยที่เราเนี่ยจะนำทุเรียนคุณภาพดีเนี่ยมาจัดแสดง
ค่ะ
โดยที่ไม่ใช่มีแค่ทุเรียนนะคะ เรายังมีมังคุดลำไยรวมถึงตัวส้มโอค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มะพร้าวที่เป็นผลไม้สดค่ะ นอกจากนี้เรายังมีพวกอาหารแปรรูปที่ทำจากผลไม้ไม่ว่าจะเป็นพับดูเรียนหรือว่า freeze dry ซึ่งเป็นตัวที่คนจีนเนี่ยสนใจกันเยอะมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เข้ามาสนใจแล้วก็ขอชิมกันเยอะมากเลยค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นข้าวตาฉัตรของเราค่ะ เป็นข้าวคุณภาพพรีเมียมของเรา
อ๋อ
ใช่ค่ะ โดยที่เราจะมีทั้งข้าวหอมมะลิไทยแล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวเหนียวเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันเมนูดังที่คนจีนฮิตมากเลยก็คือข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวทุเรียน
ค่ะ
กุ้งของเราเนี่ยจะถูกเลี้ยงในระบบปิดค่ะ ด้วยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย
อ๋อ
ใช่ โดยที่อาหารของเราเนี่ยเราจะให้อาหารที่เป็นโปรไบโอติกค่ะ ที่เป็นอาหารที่ดีสำหรับกุ้งที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันกับกุ้ง แล้วก็กุ้งไทยของเราเนี่ยจะตัวใหญ่มาก อันนี้จะเป็นไซส์ของกุ้งที่เรามีนะคะ จะเห็นได้ว่าไซส์ใหญ่สุดของเราเนี่ยใหญ่ถึง ยี่สิบห้า เซนเนี่ย
ยี่สิบห้าเซนติเมตรด้วย
ใช่ เทียบกับมือถือ iPhone เนี่ยใหญ่กว่ามือถือ iPhone อีกใช่ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้จะมี product ที่นำเข้าอื่นๆของไทยด้วยค่ะ เป็นตัวเครื่องปรุงจากแอโร่โดยที่เครื่องปรุงสำเร็จรูปเนี่ยก็คือง่ายมากสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่า
เป็นคนจีน
คนจีนใช่ เพราะว่าเราจะมีแบบแนะนำเราแค่แบบฉีกซองใส่เนื้อสัตว์แล้วก็ใส่เครื่องปรุงของเราเนี่ยก็จะอร่อยเหมือนที่แบบได้กินในประเทศไทยเลย
อ๋อ
ปีนี้เราก็มี product ตัวใหม่ด้วยค่ะ เป็นน้ำเลมอนอ่ะอันนี้ยังเห็นว่าเป็นน้ำเปล่าอยู่เนาะ
อันนี้ยังเป็นน้ำเปล่าอยู่
เราสามารถ ใช่ด้านล่างเป็นน้ำเปล่า ข้างบนเป็นน้ำผึ้งค่ะ เราสามารถ
ค่ะ
หมุนเกลียว อ่าแล้วน้ำผึ้งเนี่ยจะไหลลงมาค่ะทีนี้เราก็จะได้กิน
อ๋อแล้วก็สามารถคุมความสดของน้ำผึ้ง
ใช่
ไม่หวานมากนะ หวานพอดีเลยค่ะ
ใช่เหมาะสำหรับสำหรับคนรักสุขภาพด้วยค่ะหวานกำลังพอดี
ใช่ค่ะ อืม จะคิดจะต่อไปจะซื้อนะ
<laughs>
不是很甜，而且对，味道正正好。ผู้บริโภคคนหนึ่งเขาก็บอกว่าหวานกำลังดีนะ ได้ยิน
โอ้
เจนเจนค่ะ
ที่สำคัญคือ เครือเจริญโภคภัณฑ์ทุ่มเทในการนำเสนอทุเรียนที่มีคุณภาพสูงและหลากหลายพันธุ์ให้แก่ผู้บริโภคชาวจีนและทั่วโลกมาโดยตลอด
จริงๆแบรนด์ ซี พี Fresh ของเราเนี่ยค่ะมุ่งเน้นที่จะขายทุเรียนคุณภาพดีให้คนรู้จัก
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ไม่ใช่แค่หมอนทองค่ะเราขายทุเรียนพันธุ์อื่นๆที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง
อ๋อ ค่ะ
ประเทศไทยด้วย อย่างเช่นตัวพวงมณีหลงลับแลหรือว่านวลทองจันทร์แล้วก็ยังมีพันธุ์อื่นๆด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่ใช่แค่หมอนทองที่อร่อยเท่านั้นไทยเรายังมีทุเรียนพันธุ์อื่นๆที่มีรสชาติแล้วก็มีเสน่ห์เฉพาะตัวที่เราอยากจะแนะนำให้ทางจีนเนี่ยคนจีนหรือว่าผู้บริโภคต่างชาติเนี่ยรู้จักแล้วก็แบบ
ค่ะ ค่ะ
รักรักหลงรักไปกับเสน่ห์ตัวทุเรียนพันธุ์อื่นๆไปเหมือนกับเราค่ะ
อืมงั้นก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผู้บริโภคชาวจีนกับผู้บริโภคของชาวโลกที่ได้สามารถรู้จักทุเรียนพันธุ์ใหม่ๆอีกมากมายผ่านช่องทางของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
โซนจัดแสดงสินค้าอาหารและผลิตภัณฑ์การเกษตรของไทยเต็มไปด้วยผู้เข้าชม บรรยากาศคึกคักยิ่ง โดยเฉพาะขนมขบเคี้ยวจากไทยได้รับความนิยมจากผู้บริโภคเป็นอย่างมาก นับเป็นครั้งที่สี่ที่คุณพีทเข้าร่วมงาน ซี ไอ ไอ แล้ว บริษัทของเขาเชี่ยวชาญการผลิตขนมและผลไม้ฟรีได และในปีนี้เขาก็ได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาด้วย
เราทำเป็นข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนเลยครับ แล้วก็มาเป็น freeze dry กระบวนการ freeze dry ทำเป็นขนมแล้วก็มีที่สำคัญเนี่ยมี
อืม
dipping กะทิด้วยครับ ที่เหมือนกับกินน้ำเรียกว่าน้ำกะทิราดบนข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนอะไรแบบนั้นครับ
ค่ะ แล้วตอบรับผลตอบรับอย่างไงคะ
เพราะคนจีนชอบครับเพราะว่าเขาเคยไปเมืองไทยคนจีนส่วนมากชอบเดินทางไปประเทศไทยอยู่แล้วเขาก็เคยทานขนมสองตัวนี้อยู่แล้วพอเขามาเจอขนมเขายิ่งชอบใหญ่เลยเพราะเขาสามารถซื้อกลับมาฝากเพื่อนๆได้
อืมค่ะ ค่ะ
คุณพีทได้ดำเนินธุรกิจค้าขายสินค้าผ่านทางออนไลน์หลายปีแล้ว ผลิตภัณฑ์ของเขาส่งออกไปยังหลายๆประเทศ เช่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์ ดูไบ สหรัฐ และรัสเซีย เป็นต้น ขณะเดียวกัน เขายังได้เปิดร้านค้าออนไลน์ในจีน ผ่านแพลตฟอร์ม Tmall และ เจ ดี ด้วย โดยเขาให้ความสำคัญอย่างมากต่อแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ
ตอนนี้สินค้าเราเริ่มมีอยู่ในเถาเป่าแล้วครับเรามีแผนจะเปิดใน
อืม
เจ ดี ดอท คอม แล้วก็มี Tmall ด้วยครับ
ค่ะแล้วก็ใน Tmall และเถาเป่าคือยอดขายเป็นอย่างไร
คือตอนนี้เราบอกว่าเราเพิ่งเริ่มต้นดีกว่าครับแต่ว่าเราเห็นโอกาสอีคอมเมิร์ซของในประเทศจีนเยอะครับซึ่งในขณะประเทศไทยบ้านเราอะครับอีคอมเมิร์ซจะมีความนิยมมากๆเลยใช่ไหมครับซึ่งจีนเนี่ยเขานิยมมานานละ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้ครับแพลตฟอร์มที่มีชื่อเสียงอะไรแพลตฟอร์มในประเทศจีนนะครับมันก็ทุกคนนะหันไปช้อปปิ้งกันในแพลตฟอร์มแทบทั้งหมดเลยอีคอมเมิร์ซครับ
ค่ะ
มันก็เลยเราก็พลาดโอกาสนี้ไม่ได้ครับในการที่จะเอาแบรนด์ของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มพวกนี้ครับซึ่งอีกไม่กี่วันก็
ค่ะ
สิบเอ็ด สิบเอ็ด ละถูกไหมครับซึ่งแบบโอ้โหมันซื้อขายออนไลน์กันเยอะมากๆอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วตัวเราเองก็ต้องผันตัวหรือปรับตัวเนี่ยให้เขาไปอยู่โลกออนไลน์ด้วย
คิดว่าจะมีการเอ่อทำธุรกิจแบบไลฟ์สดขายของไหมคะ
สนใจนะครับสนใจมากๆเลยแต่ว่าจริงๆเราก็เราถือว่าเราเป็น เอส เอ็ม อี อะครับ
อืม
พอมันขึ้น live streaming อะคือมันค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงอะครับเราก็กำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เราพร้อมละในเรื่องของ budget ด้วยเรื่องของโอกาสต่างๆที่เข้ามาด้วยอะครับ
อ๋อแล้วสำหรับเอ่อที่ขายของออนไลน์ในจีนนะคะตอนเนี้ยคือเราได้เจอปัญหาอะไรไหมคะ
อืม จริงผมว่าตอนนี้จีนมีกฎกติกาหรือว่ากฎระเบียบในการนำเข้าสินค้าประเภทอาหารเนี่ยค่อนข้างเยอะอะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ซึ่งมันเราเราเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นผู้ส่งออกสินค้าไทยจะมาที่ประเทศจีนน่ะเราต้องเช็คกฎกติกานิดนึงอะครับว่าศุลกากรจีนหรือว่า
อืม
เอฟ ดี เอ ของจีนเนี่ยมีการเปลี่ยนกฎ กฎระเบียบต่างๆอะยังไงบ้างนะครับเพื่อเรามั่นใจว่าสินค้าเราเนี่ยเข้ามาที่ประเทศจีนได้อย่างถูกต้องแล้วก็ไม่มีปัญหาตอนที่เข้ามาถึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมโอเคขอบคุณมากนะสำหรับความคิดเห็นแล้วก็ความรู้ต่างๆของคุณพีทนะคะขอบคุณมากค่ะ
อืม ครับ ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับครับ
ค่ะ
งาน ซี ไอ ไอ อี ถือเป็นเวทีที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ประกอบการไทยในการนำเสนอสินค้า โดยมุ่งใช้โอกาสนี้เพื่อมาเจาะตลาดจีนให้ลึกซึ้งและกว้างขวาง ผ่านสินค้าและบริการที่ดีของไทย เพื่อกระชับความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างไทยจีนให้ไปไกลยิ่งขึ้น และส่งเสริมมิตรภาพระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศให้ยั่งยืนต่อไปค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของจับจ้องมองจีนในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง วันนี้สวัสดีครับ